สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ล่าสุดใน TikTok พี่ส้มโอ แอดส้มโออ่อนอนง เป็นภาพบรรยากาศน่ารักสดใสของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ที่พี่ส้มโอโพสต์ไว้ในช่วงปีใหม่นะครับ บรรยากาศจะน่ารักสดใสแค่ไหน เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ปีที่ผ่านมาอาจไม่ดีสักเท่าไรอาจเจอเรื่องร้ายไม่สบายใจในบางวัน เหนื่อยกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจัง บางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหม ปีนี้จะล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทน ผ่านความสับสนให้เราได้แกร่งขึ้นทุกวัน เก่งแล้วนะต้องรู้ตัวทุกก้าวที่เธอนั้นเดินผ่าน มันจะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ ให้มีความรักรอบตัว ได้ยิ้มตลอดเวลา ห่างไกลความเหนื่อยล้าพบเจอแต่คนจริงใจ ขอให้สิ่งดีๆอยู่ไม่ไกลไม่ไกล จะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทอง ปีนี้ที่ผ่านไปมันคืออดีตให้ทิ้งมัน ทุกก้าวจากนี้คือปัจจุบันและวันใหม่ ถ้าผ่านมาแล้วได้ยินเพลงนี้จะเป็นกำลังใจ อวยพรรับปีใหม่ สุขกายสุขใจนะทุกคน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย